พาหมามาเที่ยวที่พักเปิดใหม่ในโซน Portofino ที่ toscanavalley ค่ะ อยากพานมเย็นมาที่นี่มานานมากๆเลยนะคะ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงค่ะ เพราะเขาเปิดโซนที่พักที่เป็น petfriendly แล้ว คอนเซปต์ของเขาก็น่ารักมากๆเลยนะคะ โดยที่เขาจำลองเมือง Portofino ซึ่งเป็นเมืองท่าของอิตาลีมาไว้ที่นี่ค่ะ ตึกต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสีสันสดใสค่ะ แล้วก็จะมีร้านอาหาร ร้านขนมนะคะ แล้วก็ร้านกาแฟต่างๆ มากมายเลย
ว้ายถึงที่พักแล้วนมเย็นขอพามา room tour ก่อนนะคะ
ห้องพักเนี่ยก็เรียกได้ว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะ พื้นที่ใช้สอยเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นที่นั่งเล่นหรือว่าโต๊ะทำงานนะ แต่ละห้องก็จะมีระเบียงแบบนี้ค่ะ
ว่าแล้วนมเย็นก็ต้องขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อยค่ะ
ห้องเขาใหญ่มากจริงๆนะคะ ขนาดห้องน้ำก็คืออลังการมากค่ะ มีอ่างอาบน้ำใหญ่มาก โซน shower ก็คือแบ่งโซนแห้งกับเปียกชัดเจนเลย amenities ต่างๆ ก็เรียกได้ว่าครบครันนะคะ เก็บของเสร็จแล้วก็ไปทานอาหารกันค่ะ เดินทางมาเหนื่อยๆนะคะ ขอมาเริ่มกันที่ร้านอีสานทาปาสเลยค่ะ ภายในร้านเนี่ยก็จะตกแต่งสไตล์อิตาลีนะคะ แต่ก็จะมีการผสมผสานลายผ้าไทยต่างๆ เข้ามาค่ะ ส่วนอาหารเนี่ยเรียกได้ว่ารสแซ่บดั้งเดิมสุดๆไปเลย รับรองได้เลยว่าคอส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวเนี่ยไม่มีผิดหวัง แม่ทานข้าวเสร็จแล้วก็พานมเย็นไปกินไอติมกันต่อนะคะ
ระหว่างรอแม่ไปซื้อติมเราก็นั่งตากแอร์ที่มันรั่วออกมาไปก่อน
ไอติมที่นี่ก็จะเป็นเจลาโต้นะคะ มีหลากหลายรสชาติให้เลือกมากๆเลยค่ะ
เมื่อไหร่แม่จะกินติมเสร็จคะนมเย็นอยากไปเล่นม้าหมุนแล้วอ่ะ
วันที่ไปเนี่ยเขามีจัดงาน Fall in Love in Portofino พอดีนะคะ ก็เลยมีม้าหมุนด้วยค่ะ แล้วเขาก็ใจดีมากที่ให้น้องหมาขึ้นได้ด้วยค่ะ แล้วเจ้าลูกสาวก็คือทำหน้าแบบนี้ค่ะ มีความสุขสุดๆไปเลยค่ะทุกคน
เอะว่าแต่คุณแม่คะทำไมมันถึงหมุนไม่หยุดสักทีเลยคะคุณแม่คะ
คนเป็นแม่อย่างเราก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่นมเย็นนั่งม้าหมุนค่ะ งาน Fall in Love in Portofino วันนี้ก็จะมีร้านอาหารมาออกบูธมากมายเลยค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีเกมต่างๆให้เล่นด้วยนะ
แม่บอกว่าเห็นแล้วมันนึกถึงวัยเด็กอะขอสักเกมได้ไหมเนี่ย แล้วนมเย็นก็ต้องมายืนให้กำลังใจเนี่ย ลูกสุดท้ายกับกระป๋องสุดท้าย โอ๊ย โอ้ยวืดนะแม่ แม่ไม่ต้องร้องนะ อายเขาเดี๋ยวนมเย็นพาไปดูคอนเสิร์ต
อดได้ตุ๊กตากลับบ้านให้นมเย็นเลยนะคะ แต่อย่างน้อยก็ยังมีคอนเสิร์ตดีๆปลอบใจค่ะ
Nothing's gonna change my love for you. I want one moment in time.
เสียงเพลงเพราะๆจากคุณเพียวและคุณแก้มเนี่ยก็ช่วยเยียวยาหัวใจของเราได้ดีเชียวนะคะ
คืนแรกนมเย็นขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับ vlog วันที่2นะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะ จะได้เจอกันใหม่